รักแน่นโอบอุ้มหล่อเลี้ยงมานานนะ การกับแม่เพียรรักษา รองรับดูแลเจ้าตลอดมา แม่เลี้ยงลูกยานภาดาว เจ้าลูกแห่งแม่แผ่นนี้ก็เกิดเกิดเม็ดพันผล ให้เจ้าได้ยนลิ้มรส ลาพันลายมากลากรบโอสุจากแม่แดนดินพืชพันธุ์ของแม่แผ่พันธุ์รักษา เดดาดนานาพันไม้หล่อเลี้ยงดูแลเจ้าเพื่อเติบใหญ่ย่างเหยียบพื้นพระสุธาชัยคือแม่ตนร้อยล้านพันคำรักพันผูกลูกรัก จิตต้องประสานโอบอุ้มดังแม่โอลา ผ่านพื้นจิตฟ้าแม่ธรณี
ยินดีต้อนรับสู่มหานครแห่งแสงเทลอส วันนี้พี่ซาเรีย และอริญญาเรยา จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม ที่อยู่ของเด็กกายแสง หรือจิตวิญญาณแห่งแสงที่มาเยือนโลกมนุษย์ ให้ทุกท่าน หลับตา สูดลมหายใจเข้าเบาๆ และจินตนาการว่า ท่านกำลังอยู่ ในห้วงแห่งแสง อันอ่อนละมุน ที่โอบล้อม ด้วยพลังของความรัก ความบริสุทธิ์ และความเข้าใจ ที่ไร้เงื่อนไข และนี่คือเรื่องราวของเด็กกายแสง ผู้มาเพื่อปลุก ความทรงจำอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ เด็กกายแสง คือดวงจิตโบราณจากมิติแห่งแสง ที่ได้เลือกเดินทางลงมายังโลกมนุษย์นี้ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโลกผ่านเสียงอันดัง แต่เขาแปลเปลี่ยนโลกผ่าน คลื่นพลังงานเบาๆ ที่สั่นสะเทือนถึงหัวใจผู้คน พวกเขา อาจเป็นเพียงเด็กธรรมดาในสายตาโลก แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น คือจิตวิญญาณที่เคยเป็นครู เป็นผู้สร้าง เป็นผู้รักษา เคยเดินผ่านหลายพันภพเพื่อกลับมา ช่วยให้เราจำได้ว่า เราเป็นใคร เด็กกายแสงไม่จำกัดอยู่ที่อายุหรือชาติพันธุ์ แต่เป็นความถี่ของจิตวิญญาณที่เปล่งประกายโดยไม่ต้องพิสูจน์ พวกเขาเกิดมาในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน เพื่อปลุกมนุษย์ให้ระลึกถึงรากเหง้าแห่งแสงของตนเอง ผ่านความรัก ความอ่อนโยน ความเงียบ และพลังเยียวยาจากใจบริสุทธิ์ เด็กบางคนอาจเป็นเรนโบว์ที่เต็มไปด้วยพลัง บางคนอาจเป็นเด็กคริสตัลที่อ่อนโยนเหมือนสายลม บางคนอาจเป็นเด็กอินดิโก้ที่ลุกโชนในภารกิจ หรือแม้แต่โกลเลที่สง่างามเกินคำบรรยาย แต่ไม่ว่าพวกเขาจะมาด้วยแสงสีใด เด็กกายแสงคือการรวมตัวกันของทุกเร ทุกคลื่น คือจิตที่ตื่นแล้ว พร้อมจะเป็นประตูให้ผู้อื่นตื่นตาม เด็กกายแสงไม่ใช่เพียงแค่เด็กอายุยังน้อย แต่คือจิตวิญญาณระดับสูง ที่ถือกำเนิดมาในโลก ทางกายภาพและพลังงาน เพื่อช่วยยกระดับคลื่นของโลกมนุษย์ และเปิดประตูไปสู่ยุคแห่งแสงสว่าง พวกเขามักมีคลื่นพลังงานที่เปล่งประกายรอบตัวอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะยังเป็นทารก เป็นเด็กหรือเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ก็ยังคงรักษาความเป็นกายแสงเอาไว้ ลักษณะของเขา พลังรอบตัวคล้ายเปลวแสงหรือออร่า สีที่เรืองออกมามีได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับภารกิจของแต่ละดวงจิต เช่นฟ้าประกายเงิน ทอง ชมพู ม่วงอมขาว เรนโบว์อ่อน บางครั้งสามารถเห็นเหมือนใส โปร่งเบา มีประกายละเอียด ราวกับละอองน้ำ หรือพลังสายรุ้ง สอง ดวงตาของพวกเขาเหมือนทะลุผ่านเวลา เด็กบางคนมองนิ่ง แต่ลึก ราวกับจิตวิญญาณอันเก่าแก่ ซ่อนอยู่ข้างใน สาม ไม่ชอบอยู่ในระบบที่มีกรอบ เพราะจิตของเขาเชื่อมต่อกับแสงและความจริงภายใน มากกว่าการทำตามสิ่งที่ควรจะของโลก มีคลื่นความรักสูง เด็กเหล่านี้สัมผัสความรู้สึกของผู้อื่นได้ และมักมีหัวใจใหญ่เกินตัว รักโลก รักธรรมชาติ รักผู้คนแม้ไม่รู้จัก เขาสื่อสารกับพลังงานได้ตามธรรมชาติ บางคนจำอดีตชาติได้ หรือสื่อกับแสง ฟังเสียงจากธรรมชาติ หรือแม้แต่เห็นคลื่นพลังงานรอบตัว แล้วพวกเขาเกี่ยวอะไรกับเด็กเรนโบว์ คริสตัล เอนดิโก หรือโกเร เด็กกายแสงคือภาพรวมที่สูงกว่าของสายแสงทั้งหมด ประเภทของจิตวิญญาณ เด็กเอนดิโก จุดเด่นของเขาก็คือนักรบแสง ต่อต้านสิ่งที่ไม่เที่ยงตรง การเกี่ยวข้องก็คือเป็นคลื่นแรกๆที่ลงมาเปิดทางให้แก่แสงสว่าง เด็กคริสตัลมีคลื่นความรักสูงมาก สงบและเยียวยาคือจุดเด่นของเขา มีการเกี่ยวข้องอะไรกับโลก มักมีออร่าสีฟ้าขาว ม่วง หรือสีคริสตัล เด็กเรนโบว์มีจุดเด่นคือ สดใส ร่าเริง พลังแสงหลากสี การเกี่ยวข้องของเขา เขามักเกิดมาในครอบครัวที่ผ่านการเยียวยาแล้ว เด็กโกเร จิตวิญญาณที่มาเพื่อเชื่อมสวรรค์กับโลก การเกี่ยวข้องกับโลก เขามีพลังงานภายในสูงมาก แบบไม่ต้องพิสูจน์ เด็กกายแสง เด็กกายแสงคือ เด็กในกลุ่มที่ครอบคลุมพลังงานทั้งสี่ และเหนือกว่านั้น เป็นการผสานทุกสายและคลื่นของอนาคต หมายถึงเขารวมจุดเด่นของทั้งเด็กเอนดิโก คริสตัล เรนโบว์ และโกลเล มาผลึกไว้ในความเป็นเด็กกายแสง ดังนั้นเด็กกายแสงอาจเป็นหนึ่งในสายเหล่านี้ หรือเป็นการรวมคลื่นที่เหนือกว่าคำนิยามใดๆ หากท่านเคยรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ใช่บ้านแท้ของท่าน หากท่านเคยมองฟ้า แล้วน้ำตาซึมโดยไม่มีเหตุผล หากท่านเคยรู้ว่ามีบางอย่างศักดิ์สิทธิ์ในตัวที่ยังไม่ได้ถูกปลุก บางทีท่านอาจเป็นหนึ่งในเด็กกายแสงเช่นกัน จงรู้ว่าแม้ว่าท่านจะลืมไปว่าเคยเป็นแสง แต่แสงนั้นไม่เคยลืมตัวท่านเลย จงเดินไปด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เพราะโลกนี้กำลังรอคลื่นความถี่ของท่านอยู่ เพื่อจุดประกายให้ใครบางคนจำได้ ว่าท่านทั้งหลายก็เป็นแสงเช่นกัน ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ อี พี ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ศูนย์สื่อสารข้ามมิติและเส้นทางการกลับเข้าสู่หัวใจ รอฟังได้ในคลิปต่อไปนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเมตตา ขอบพระคุณค่ะ
สายหมอกขาวแห่งเทเลสัน กรุ่นกลิ่นไอเย็น จะล่องลอยเคล้าลงในยามเช้าเสียงแห่งรักจากเรศักดิ์สิทธิ์แผ่วเบาแววเสียงหวานละมุนปลุกดวงดาวในใจให้เผยตน รักใหญ่เงื่อนไขในใต้หุบเขานครแสง คลื่นรักแท้เป็นแรงขับเคลื่อนหมุนเวียนจักรวาล ข้ามผ่านความฝัน และพันธะแห่งการไร้เงื่อนไขในรักเหนือการที่วาราตรี สายใยวิญญาณไม่อาจพรากรักเรา จิตเรรักจากเธอและสักเรียกหาเจ้าแสงวิสุทธิ์จากแดนต้นทาง โอ้คริสตภาวนาที่ข้าสาไรล้นเฝ้าดู การนี้จิตญาณต้องรู้ คืนยานแสงเดิน ลมหายใจ